มาดูประโยคภาษาอังกฤษสั้นๆ ใช้ได้จริงนะคะครูหนุนเอามาฝากกันหลายประโยคเลยค่ะ ประโยคแรกนะคะ good for you จะเป็นการเหมือนกับเพื่อนเจออะไรดีๆอะค่ะ เราก็ยินดีกับเขาก็บอก good for you ลองพูดดูค่ะ good for you อันต่อมาค่ะทำตัวน่าอายอะไรอย่างนี้ช่างน่าอายจริงๆเลย Shame on you อันนี้ว่านะคะ ลองพูดดูนะคะ Shame on you ส่วนอันนี้นะคะ กล้าดียังไง ฉันก็ลูกพญานาหมื่นปะ <laughs> How dare you นะกล้าดียังไงทำแบบนี้พูดแบบนี้ ลองพูดดูค่ะ How dare you ใส่ลงด้วยนะ How dare you เวลาส่งของเนี่ยนะคะ เราจะพูดว่า here you are แล้วก็ยื่นของไปค่ะนะอาจจะเป็น passport อาจจะเป็นของที่เพื่อนบอกให้ส่งให้หน่อย แล้วก็ส่งไปพูดว่า here you are ลองพูดด้วยค่ะ ทีนี้เวลาสมน้ำหน้า <laughs> ก็พูดว่า it serves you right ลองพูดดูค่ะ It serves you right ใส่อารมณ์ของการสมน้ำหน้า It serves you right แบบนี้ค่ะ อันสุดท้ายนะคะ เวลาเรารำคาญอะไรนะคะพูดว่า a pain in the neck ลองพูดดูค่ะ a pain in the neck ในนี้ที่เรียนไปอ่ะประโยคไหนอยากใช้ที่สุดคะ พิมพ์บอกคุณหนุนไว้หน่อยนะคะ เดี๋ยวจะไปดูว่านักเรียนเนี่ยตั้งใจเรียนกันจริงหรือเปล่า จะได้มาทำคลิปเพิ่มอีกนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจกดแชร์ไปฝากเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็ได้ประโยคภาษาอังกฤษที่ใช้ในชีวิตจริงกันไปหลายประโยคเลยนะคะ แต่ถ้าสนใจจะเรียนคอร์สภาษาอังกฤษนะคะ คุณหนุนมีคอร์สภาษาอังกฤษตรงนี้ลองกดไปดูได้นะคะ สามารถจะเริ่มต้นการฝึกภาษาอังกฤษการออกเสียงสะสมคำศัพท์ได้นะคะเป็นภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันนะคะ ถ้าสนใจก็กดได้เลยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าของนี้จ้าบาย.